ไปแล้วครับไปแล้วพี่ดาวไปนู่นแล้วนะครับดูดูการครับ โอ้โหขาหลังใส่แม่อีกโอ้ย กับแม่แป้งบ่ได้พาไปเนาะเครียดให้แม่แม่ว่าพาผูกข้อไปน้ำดิ โอ้สุดยอดสุดยอดเอาเอา เป็นเปรตซะเนาะตายไปจนเจ้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ ไปแล้วครับไปแล้วพี่ดาวไปนู่นแล้วนะครับดูดู ดู ดู พี่ดาวไปแล้วจืดจืดจืด เมื่อพี่ดาว ไปทำงานนะครับเดี๋ยวซูมให้พี่ดาวพี่ดาว ไปแล้วครับไปกับพ่อเรือนสองคนนะครับวันนี้แม่วอนไป ทำภารกิจนะครับไปงานขาวดำ แม่ป้าแต๋วนะครับก็จะมีผมกับพี่เดินอยู่บ้านสองคนครับ พ่อเรินก็เลยออกไปทำงานส่วนจันเจ้า อยากไปด้วยแต่ไม่ได้ไปอาการก็จะประมาณนี้นะครับ ดูครับ ดูอาการครับ โอ้โหขาหลังใส่แม่อีกโอ้ย กับแม่แป้งบ่ได้พาไปเนาะเครียดให้แม่แม่ว่าพาผูกข้อไปน้ำดิ โอ้สุดยอดสุดยอดเอาเอา เป็นเปรตซะเนาะตายไปจนเจ้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ นอนขัดแล้วนอนขัดแล้วเอาเอา เอา เอา ตีหอดแม่ตายไปเป็นเป็ดเดเจ้าโอ้เจ้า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  โอ้เจ้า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  ดูครับดูครับ สถานการณ์ตึงเครียดตอนนี้ เครียดหนักเครียดหนักครับ ไม่ได้เครียดให้พี่ดาวด้วยนี่เครียดให้แม่แม่บ่พาไป <laughs> เฮ้ย เจ้าบ่ได้เป็นน้ำพี่ดาวที่ งอนแล้วดูสายตาโชโชโช เครียดเครียดเออเออ พี่หลงอย่ามาไก่หนูเด้อหนูกำลังอารมณ์บ่ดี ดูครับดูครับโชโชโช โกรธหนักครับโกรธหนักเออเออเอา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 ถอยหลังหาแม่ขาหลังใส่แม่อีกซะ ฮิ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  ฮิฮิ โวยวายครับโวยวายโช ทำไมพี่ดาวไม่ให้หนูไปด้วยเยอะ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  เยอะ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  โวยวายไม่แป้งกันนี้มาตอนนี้ไม่แป้งย่านถือฉันจ่าจัดการไม่แป้งย่างนี้เลย เอ้ยลูกสาวอีหยังคืออารมณ์เสียครับ คนอารมณ์ร้อนนะครับบ้านนี้ <laughs> เออ เออเออ เครียดเครียดเครียด เออ เครียดเครียดเออหุ่นหุ่นหุ่น เออจ้าเอ้ย เฮ้ยโจ้โจ้โยโยต้องหลบครับต้องหลบโจ้โจ้โจ้ อุ้ยอุ้ยโคตรโคตร เออจ้าเอ้ย จ้าเอ้ยจ้าเอ้ย <laughs> เอ้ยกูนพี่ดาวไปหอดไซแล้วคุณ พี่ดาวไปไกลแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยปกหลักเลยสิรุดโอ้ยแหงโตหน่อยๆอยู่ ชุบโหชุบโห โกรธจริงครับโกรธจริงวันนี้ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้เครียดอีหลีเครียดอีหลีวันนี้ เครียดอีหลีเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดูครับตาก็ง่วงอยากสิไปเล่นน้ำเขาดูตาตา ตาก็ง่วงครับแม่แม่โจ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  เดินมาเดินใส่ห้าใส่แล้วเลย ฮะพี่เพิ่มพาไปบ่ได้ดอกเจ้าบ้านยานมเลย ไปกับแม่บุญไปจมแม่บุญแม่บ่พาไปโอ้โหดู โอ้โจโจย เออ เจ้าเอ้ย อันนี้แม่แป้งมาแล้วเจ้าแม่แป้งมาแล้วเจ้าจัดการแม่แป้งเลย จัดการเลยแม่แป้งไม่พาหนูไป เออเออเอออย่าทะลึ่งนะแม่เออถอยหลังใส่แล้วเออ เออ อย่าอย่า <laughs> พี่ดาวพี่ดาวไปแล้วอ้วน โอ้งอกันละเด้อมันตอนนี้ครับ งอกันแล้วเมื่อกี้กดเมื่อกี้จันจ้ายังเครียดอยู่เลย เออ เออ เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย เออเออ โอ้ยเนาะ ก่อน ก่อนนะเออเออเออ เอออยากไปคักอยากไปคักเออเออเออ อยากไปหาพี่ดาวเอ้ยอยากไปน้ำพี่ดาว ไงไปเลยสิได้ไปน้ำอยู่ดอกล่อพี่ดาวล่ออีหลายานมก่อนเออ เออเออเอาเอา เอาเอา โจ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  โอ้เขียดครับโอ้ย ร่าเริงมากนะครับจันเจ้านี่นะครับก็ เป็นอะไรที่ดีนะครับเห็นน้องร่าเริงแบบนี้ไม่เจ็บไม่ป่วยก็สบายใจมากนะครับแม่แม่ถึงจะซนหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับดีกว่าซึมนะครับผม นี่ แล้วตันมากเลยตัวเขาโตๆหัวเล็กๆทำไมหัวไม่โตเหมือนพี่ดาวเลย <laughs> พี่ดาวเนี่ยหัวจะใหญ่สมส่วนนะแต่จันเจ้าเนี่ยจะหัวเล็กนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงพี่ดาวหรือเปล่าเมื่อกี้เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย ฮะจ่าสวยเลย เริ่มแล้วครับเริ่มสงบนิ่งแล้วครับตอนนี้เริ่ม เริ่มแล้วเริ่มอารมณ์เย็นลงแล้วนะครับแต่ก็ ยังมีกวนอยู่บ้างนะครับ เฮ้ย เฮ้ยไปไปหาแม่ไป นอนกลางวันได้แล้ว กินอยู่ทั้งวันนะครับวันนี้ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เก้าโมงสิบโมงครับประมาณ พอพี่ดาวไปทำงานวันนี้เป็น วันวันอะไรวะวันพุธหรือเปล่าแต่พี่ดาวก็ไปทำงานเหมือนเดิมนะครับพ่อเลินไป พาพี่ดาวไปช่วงนี้จะไปบ่อยนะครับ ไปให้คุ้นชินกับพี่ๆนะครับ นี่ครับตอนนี้ เริ่มสงบนิ่งแล้วครับก็เป็นสมุนครับสมุนอันนี้พี่หลงไม่ตามน้องดาวแล้วน่าจะแก่มากแล้วนะไปด้วยไม่ไหว <laughs> เลยนอนเฝ้ากกหลังน้องดาวนี่เลยครับ <laughs> ดูครับบรรยากาศ จ่าเอ้ย มานี่เร็ว มา มานี่เร็วมานี่เร็ว เออ จ้ากอย่างดิมาพี่ มานี่มา ดูครับนี่ก็เป็นแม่แป้งนะครับ อันนี้ปลูกอยู่ตรงนี้นะครับเพราะตรงนั้นมันชื้นนะครับ โอ้สวนพี่ชายใหญ่ของเราครับ วันที่แม่วอนลุงดำไม่อยู่นะครับตอนนี้ผมก็อยู่บ้านคนเดียวนะครับดู พี่เดือนสบายครับพี่เดือนกินอย่างเดียวนะครับ พี่เดือนกินสะอาดมากเลยพี่เดือนน่าจะชอบหญ้าสวนนี้นะครับ ส่วนมาดามก็ <laughs> เละเทะครับกินแค่ ใบมันนะครับ พี่เดือนกินเกลี้ยงเลย มีเกาเหลา นอนอาบแดดเลยสุดหล่อ ลูกสมุนจันเจ้า ไม่ <laughs> ได้ลงคลิปนาน รายงาน นี่ก็เป็นตะวันนะครับตะวันต้องปลูกนะครับเพราะว่าน้องวิ่ง ถ้าปล่อยเนี่ยโอ้โห น่าจะตามไม่เจอนะครับ เล่นน้ำ เอาน้ำให้กินเล่นน้ำ <laughs> ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับดูดูดูโอ้โหถีบแม่โอ้ยถีบส่งลาโอ้ โอ้โอ้ยถีบโอ้ยเขียดครับโอ้ยเนาะสุดยอดสุดยอดบ๊ายบายครับ